VRZO, which is Thailand's top YouTube channel.
เฮ้ยแกทำไมมีแอปเนี้ยตลกอ่ะ
เอาซื้อมาดิ
โอ้ยอยากได้อ่ะทำให้หน่อยดิ
ได้มาดิโทรศัพท์
ฮะ
บัตร
บัตร โอ้ยแต่บัตรมันตลกนะ
ไอ้นี่ตลกเว้ยตลก
โอ้ยไม่เคยให้ใครดูเลยนะ
โอ้ยพนักงานไม่เคยดูไงล่ะ
อ่ะ
มาดูบ้านี่บัตรประชาชน
อ้าว เฮ้ยอย่าล้อดิ
นี่ ถ่ายจริงเหรอโอ้โหหน้าเหมือนเอเลี่ยนเลยนะ
เฮ้ยเอามา
ดูดิโอ้โหนี่คิ้วสะพานแขวนเนี่ย ดูดิทีมคนนี่ตายเลยนะเนี่ย
เอา ดูแต่เลขดูแต่เลข
บ้า ใช้ไม่ได้บัตรอื่นมีไหมบัตรอื่นอะ
เอาแล้วใช้บัตรอะไรอ่ะ
ไหนมาดูสิ
นี่อ่ะ
บัตร
บัตรนี้
อันนี้มันบัตรสะสมชาไข่มุกไปใช้
ไม่ได้เหรอ
บัตรเครดิตมีไหม
โอ้บัตรเยอะมากอ่ะมาดูดิ
โอ้ยมีอะไรมาดูหน่อยดิโอ้เป๋ามันมีอะไรบ้างเนี่ย
มันมี เติมบัตรเติมเลือกเลยเลือกเลย
อะไรเนี่ย แล้วนี่อะไรเนี่ย
เฮ้ยอันนี้เขิน
รีบกลับมาเกาหลัง คืออะไรอะ
พี่ปื้มวาด
แล้วพี่ปื้มเนี่ยหัวเหมือนเห็ดเลย
เอาไว้เก็บไว้นี่พกใส่กระเป๋าตลอด ใช้ไหนได้ล่ะ
นี่ไง นี่แหละ และไอเทมฟุด
เฮ้ยได้แล้วเหรอ น่ารักเนาะ
เก้าเหรอ
โอ้ยปัญญาอ่อนนี่ลายคิตตี้ฟรุ้งฟริ้งของทีมน่ารัก
ใช้ได้น่ารักอยู่แล้วลายนี้
เดี๋ยวนะ
ใช้ได้
บัตรเดบิตเขาไว้กดตังค์
นี่ใช้ได้เหมือนกันอ่ะนี่ใช้ดีใช้ง่ายกว่าด้วย
เฮ้ยบ้าเขาใช้บัตรเครดิตกันนี่เป็นบัตรเดบิตเอามานี่
แกสิบ้า
อ้าว
บัตรใบเนี้ยสามารถซื้อแอปพลิเคชันซื้อสติ๊กเกอร์ไลน์ซื้อเพชรในเกมได้หมดเลย
จริงเหรอ
จริงดิแล้วตอนนี้นะครับมีโปรโมชั่น 2,000 คนแรกในแต่ละสัปดาห์นะรับสิทธิพิเศษซื้อไอ้พวกเนี้ยได้ในราคาบาทเดียว
โอ้ บาทเดียว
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 บาทเดียวเท่านั้น
พูดเหมือนพนักงานเลยอ่ะ อ่ะงั้นซื้อให้หน่อยแอปนี้60 บาทเลยนะ
โอ้ย60 บาทอะไรนี่บาทเดียวก็เฟียวได้แล้วเรียบร้อย จัดให้แล้วซะ
แล้วฝันจริง
แต่การลงทะเบียนแล้วจริงๆเนี่ยนะต้องเข้าที่เว็บนี้ กดปุ๊บแล้วรอ SMS แค่นี้ก็เรียบร้อย บัตรเดบิตกสิกรไทยบัตรเดียวง่ายๆที่จะทำให้ชีวิตของคุณสะดวกสบายทั้งรูดทั้งจ่ายสินค้าช้อปปิ้งออนไลน์ไม่ต้องยุ่งยากอีกต่อไปต่อไปนี้ธุรกรรมออนไลน์จะเป็นเรื่องง่ายกว่าที่คุณคิดบัตรเดบิตกสิกรไทยวิถีชีวิตของคนรุ่นใหม่เช่นคุณ คุณมียัง มีเดี๋ยวนี้
บาทเดียวก็ซื้อ App ได้ด้วยบัตรเดบิตกสิกรไทย เฉพาะบัตรเดบิตกสิกรไทยทุกประเภท ที่สมัครบริการซื้อสินค้าทางอินเทอร์เน็ตด้วยบัตรเดบิตกสิกรไทยแล้ว ซึ่งสามารถลงทะเบียนได้ทุกวันพุธตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นไป เฉพาะ 2,000 ท่านแรกต่อสัปดาห์ จากนั้นรอรับ SMS เพื่อยืนยันสิทธิภายในเที่ยงของวันรุ่งขึ้น ทีนี้คุณก็สามารถซื้อ App ที่โดนใจของคุณได้ ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชัน สติกเกอร์ไลน์เพชรในเกม ทั้ง iOS และ Android ราคาไม่เกิน 1.99 ดอลลาร์ หรือ 66 บาท โดยชำระผ่านบัตรเดบิตกสิกรไทยเต็มจำนวน จากนั้นธนาคารจะคืนเงินส่วนต่างจาก 1 บาทเข้าบัญชีของคุณภายใน 30 วัน ง่ายใช่ไหมล่ะคะ สอบถามรายละเอียดและเงื่อนไขเพิ่มเติมได้ที่ www.kasikornbank.com/special/debit1 บาท หรือติดต่อ K Contact Center ที่ 028888888 และอย่าลืมมาลงทะเบียนกันเยอะๆนะคะ บัตรเดบิตกสิกรไทยของเขาดีจริงๆวู้ฮู้